อ่ะก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยูพีอีกแล้ว เช่นเคยนะครับนะอ่ะมาต่อกันรอบเย็นวันนี้รอบบ่ายเราไม่เล่นนะครับนะกูไม่ว่าง ได้เจอกันเย็นเลยนะอ่ะวันนี้นะเปิดวันมาค่อนข้างจะดีอารมณ์ดีอยู่เมื่อเช้าได้ตังค์นะแต่รอบบ่ายก็ไม่รอบบ่ายเห็นแตกกันพรึบอยู่นะก็ถือว่าวันนี้น่าจะจ่ายดีอยู่แหละนะเพราะถ้าเลื่อนๆดูวันนี้ก็จ่ายหลายเกมเท่าที่ดูวันนี้ก็ทำเมื่อเช้าวันที่พี่คิงบอกไปเมื่อกี้เลื่อนๆดูตอนบ่ายเห็นไปเล่นแปะเล่นอะไรกันก็แตกกันอยู่นะไอ้วายเบติโต้เนี่ยกูเห็นวันนี้มาดีเหลือเกินไอ้เกมวายเบติโต้ไอ้เกมไอ้น้าผีอะไอ้เกมปั่นน้าผีอะกูเห็นวันนี้มาดีหลายคนแล้วนะก็เลยว่าจะลองอยู่เหมือนกันแต่ก็ สองจิตสองใจอยู่ว่าเกมปั่นตัวนี้ก็ไม่ค่อย work เลยนะสำหรับเราอะนะ กดเข้าเกมนี้มาพูดนะผีแต่ไม่เกี่ยวอะไรกับน้องพี่ดาต้ากูเลยนะอ่ะวันนี้เราตามโกไทม์เห็นน้องนี่อยู่ในโกไทม์พอดีพี่คิงก็เลยเข้ามาลองดูนะครับนะเกมนี้ก็ไม่เล่นนานมากวันนี้ก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศนะจริงๆมีคน request หลายเกมมาแล้วนะ แต่ก็ไม่ได้เล่นเพราะเกมแต่ที่เราเกมที่ขอมานี่คือไม่โอเคสำหรับเราเลยเกมมัวเอ้ยมาจองเอ้ย อะไรวะไอเกมเก่าๆไอคริปโตโกไม่ยังมีคนขอกูเล่นช่วงนี้มึงคิดดูนะอ่ะโอเคไหมครับนะเปลี่ยนบรรยากาศวันนี้มาลองเกมนี้ดูเห็นไหมช่วงนี้ไม่ค่อยมีใครเล่นเลยเผื่อมันฟุกแตกมันอยู่ในนานๆมันจะอยู่ในโกไทม์ด้วยนะเนี่ยก็เลยเผื่อมันจะจ่ายบ้างนะอ่ะโอเคไหมครับไปลองดูสักนิดนึงไป เอามา1,000ไหมครับนะกันเหนียวไว้ก่อนวันนี้นะมันที่บอกมันอยู่ในโกไทม์ก็จริงแต่เราไม่เล่นนานมากแล้ววันนี้พี่คิงลองเปลี่ยนบรรยากาศดูวันนี้กูเมื่อกี้กูอะไรดนใจเนี่ยกูอะไรดนใจกูไม่รู้เนี่ยกูกดเข้ามานะ มันต้อง ไปแล้ว100ดนใจกูแล้วแหละ กูมาทำอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยเกมดีๆมีให้เลือกเยอะแยะ มาหวดเลย แต่เกมนี้เอาจริงๆช่วงหลังไม่ได้เล่นนานมากแล้วนะครับนะวันนี้ไม่รู้ยังไงกูนึกยังไงไม่รู้กดเข้ามาเนี่ยวันนี้บอกไม่รู้อะไรดนใจกูเดี๋ยวนี้ แต่ก็เมื่อกี้ ก็เห็นเล่นแปะกันนานๆที่จะเห็นแปะมัน work อยู่นะแต่แปะช่วงหลังจริงๆว่ามันก็กดดำ ไม่ค่อยจะดำเท่าไหร่แต่มันไม่ค่อยจ่ายK2 ไม่ได้ ไปแล้ว60,000ไหมครับ ปั๊บ กูดูทรงว่าอย่างเหี้ยเหมือนเดิมเนี่ย โคทามไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลยดู โอเคอุ้ยสวยตรงนี้ปั๊บไอ้เหี้ยมาแล้วเบิ้ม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 โอ้โหคุณเฮ้ยยังได้อยู่โอ้ยดอกละร้อยมึงดู เย้ย โอ้โหมึงดูไอ้เหี้ยคูณเสือกน้อยมึงดูถ้าดอกนี้คูณสัก10นี่หลุดเลยกูบอกมึง โอ้โอ้ไม่ได้ดอกเบิ้ล โอ้รอดเฉยอะ แล้วมึงดู15หมุนกูได้ทีเดียวนี่แหละปั๊บมี เคอาอุ้ยมาอีกแล้วไหมครับปั๊บสวยโบะโอโอโอ้ร้อยดึงอาย
¡Fiesta!
ไอ้เหี้ยวันนี้แซนด์วิชตก2ดอกไอ้เหี้ยมึงดูโอ้
¡Qué chingón!
โอ้
¡Vida!
โอ้1,300ว่าไม่ได้ ไอ้เหี้ยคูณโคตร คูณมันไม่ได้เยอะเลยไอ้เหี้ยแต่มันดอกละ100ไหมครับมึงดู1,300ดอกละ500ดอกละ800เอ้า
¡Órale! ¡Lo hicimos!
อะไรวะเหี้ยเฮ้ยเฮ้ย
Dale, dale, no pierdas el
โอ้โหกูว่าแล้ววันนี้ลางสังหรณ์กูบอกก็ต้องกดเข้ามามึงดู แล้วเกมแม่งมีเยอะแยะเนี่ยกูว่าแล้วมันต้องแปลกๆเฮ้ย เฮ้ยเอาดิสัตว์เอาดิสัตว์มาบับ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  ปั๊บเข้ามีเอต่อดอกบับเข้าไปมีไหมไม่มีโอเคเปิดมาคูณ9แหมถ้าเมื่อกี้มาเร็วแบบนี้นะมึงเอ้ย โอ้ กูเห็นในนี้แล้วกูก็อันนี้แหละสะบัดหัวรอแล้วสัตว์ ไอ้หมวกไอ้หัวกะโหลกนี่ไม่ค่อยได้ไม่รู้จะมาทำยี่อะไรไอ้นี่ยังพอได้บ้างนะไอ้ตัวไอ้เขาเรียกว่าไอ้กระเดวกระเดวเนี่ยเอาไว้เคาะเนี่ย โอ้นี่แซนด์วิชมาโคตรดี เอา โอ้ทำไมของฟรีไม่จ่ายเลยล่ะลูก เอ้ยคูณ9แล้วดีๆเฮียมาอีกแล้วเอ้ยเฮียบ้าไปแล้วโอ้ โอ้ เอ้ยเอ้ยเป็นเล่น700โอ้ยเฮียแซนด์วิชลง3ดอกเลยมั้งครับบ้าไปแล้วเกิดอะไรขึ้น เอ๊ะบักไหมนี่บักไหมนี่ บักไหมนี่โอ้โหได้ดอกเดียว โอ้ยเฮียแซนด์วิชลง3ดอกเลยมั้งครับ เฮ้ โอ้นี่กำไร3ไม้ติด ดู ไม่ใช่3ไม้ติด2ไม้แต่เมื่อกี้มันลง2ดอกใช่ไหม โอ้3ดอกแล้ววันนี้แซนด์วิชรับจบนะครับ โอ้ยังมึงดูอยู่ๆเข้าเฉยอ่ะ2ตัวมาบอยอยู่เอ้าไอ้เหี้ยบ้าอะไรเนี่ยเอ้ย เอ้ย เป็นเล่นแล้วเป็นเล่นแล้วเป็นเล่นแล้ว
No pierdas.
เป็นเล่นแล้ว เอา ไอ้เหี้ยงงคนดูงงกูก็งงเหมือนกันไอ้สัตว์วันนี้เหี้ยอะไรเนี่ยเฟียลงฟรีลงรัวๆเอาลูกเอาเหี้ยโอ้ยังได้เว้ย2ตัวก็ยังดี โอ้ โอ้แล้ววันนี้แซนด์วิชมาโคตรดีมึงดูลงรัวๆมาลูกพ่อ แต่คูณไม่เยอะ วันนี้ยังไม่ข้ามคูณ10เลยเนี่ย แต่ไม่พลือไม่พลือ ไม่พลือนี่บอกก่อนไม่พลือ มาเร็ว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  อย่าว่าวตาอย่าว่าวตา อีกสักนิดนึงได้ไหมเคโอ้สวยอัพมีเอเต็มกระดานดอกนี้โอ้ เอ้ยบ้าไปแล้วบ้าไปแล้วโอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้โหยังได้ไหมครับไอ้เหี้ยควายรอดึงตัวโอ้ยเค อายา อายา มาจากไหนมาจากไหนวันนี้โอ้ โอ้ไม่ได้หรอจะได้ ไม่จ่ายไม่จ่ายหรอจ่ายก็ได้จ่ายสักนิดนึงมาเออา โอ้แต่คูณไม่เยอะเลยวันนี้เอาจริงๆในทุกไม้แม่งไม่มีไม้ไหนเกินคูณ10เลยไหมครับแต่มันนี้ก็ได้200กว่า bet 7ไม่แย่ไอ้ bet 5ไม่แย่ ก็ถือว่าถ้าซื้อเองก็ขาดทุนเกือบ100ไหมครับ เอ้ย100มัน375ใช่ไหมโอ้ เอ้ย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 ไอ้เหี้ยว่าวเฉยว่าวเฉยว่าวเฉย อีกสักนิดได้ไหม3,000กลมๆสวยๆโอ้นี่ง่ายเฉยคนละเรื่องเลยแยกกับเกมเมื่อเช้าก็ถือว่าไม่ง่ายนะกูบอกมึงเมื่อเช้าก็ซื้อตาเหลือกเหมือนกันกว่าจะยอมจ่าย โอ้นี่ยังไม่ได้แทบไม่ได้ซื้อเลยมึงดูเราซื้อไปไม้เดียวเองอะแล้วมันที่เหลือมันเข้าฟรีหมดเลย มาไปครับ มาไปครับ เฮ้ยหมดแล้วเหรอ A R โอเคได้ปั๊บ Y 1ตัวโอ้ อย่าบอกว่าหมดแล้ว A R มีพลิกมี K รอไอ A ได้ไหมเฮีย A มันน่าจะได้นะ ได้อยู่ ลงมาดิโอ้ มีโอ้โห อย่างละตัวแม่งถ้าพลิกลงมา2ตัวได้นะ โอ้แต่วันนี้คุณไม่แจ่มเลย เอา มีได้อยู่ K 1ดิไม่ได้ได้ A เอ้ยเอ้ย ไอ้ยาไอ้ยาเฮ้ยสวย K เอายังมาไหมครับโอ้ วายคู่โอ้โห60เอ้ยบ้าไปแล้วบ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว โอ้โหวันนี้ เอ้ยแจมมา มึงดูไอ้เหี้ยที่มาอยู่ตัวเดียวเลยเนี่ยเซนวิชนี่
Coger.
โอ้น่าจะได้ 3,000 ขาด70อุ้ยมาแล้วได้แน่นอนดอกนี้15 บาทเองไอ้เหี้ยไม่ถึงโอ้โหไม่มีคูณแต่ได้ อีกนิดนึงได้ไหม อีกนิดนึงได้ไหม โอ้โหคูณ100ไอ้เหี้ยคูณ100ลง โอ้ย โอ้ยคูณ100มาไอ้ยา scatter 2ตัวโอ้โหดู อีกนิดเดียวเองอ่ะจะถึงอยู่แล้วครับ 3,000โอ้แต่วันนี้เราได้เห็นคูณ100ด้วยไหมครับ โอ้เมื่อกี้ท่านลงนะมึงเลยโอ้แล้ววันนี้ scatter 2ตัวมาโคตรดีเลยมึงดูเอาไปครับ โอ้ยังไปต่อได้มานี้ตอนแรกนึกว่าจะไม่จ่ายมันก็จ่ายอยู่นะได้มา200ก็ถือว่าจ่ายอ่ะ โอ้แล้วนี่แซนด์วิชมาโคตรดี บึ๊บบึ๊บ บึ๊บอันนี้เรายังไม่ได้ขยับ bet เลยเนี่ย กูยังอยู่ bet 5นิ่งๆแน่นๆ มา ไม่รู้ตอนนี้กำไรเราเหลือ 1,500อย่าค้าง อย่าค้างเอามาสักทีตกใจหมดที่เห็นมันหมุนติ้ว มาปะครับ โอ้ถือว่านี้โอเคอยู่นะจากเมื่อเช้าตึงตะลึงตึงตึง แต่เมื่อเช้าก็ไม่ได้ตึงมากเท่าไหร่ก็ถือว่าได้แหละ แต่ถ้าก่อนหน้านี้เราบอกได้เลยว่าตึงมาก มันจะอารมณ์เหมือนช่วง ปลายเดือนที่แล้วโอ้ปลายเดือนที่แล้วกูเสีย2-3เกมติดวันหนึ่งนี่ไม่รู้ดวงอาพับไปไหนก็ไม่รู้นะ เนี่ยพอช่วงนี้พอได้โม้กับชาวบ้านเขาบ้าง เคโอ้โหไม่ได้เลย เออายัง มีสวยเอ้ยเอาทำไมไม่ได้ล่ะเอาแล้วแซนด์วิชคูณ3กูไม่ถึงเหรอ โอ้ยเอ2ตัว เคไม่ได้ไม่มีโอ้โหมึงดูข้างหน้าข้างบน15กับ5รออยู่ฝั่งขวา2ตัวเมื่อกี้ถ้าเคลียร์ได้น่าจะได้นะ ปึ๊บ หมดแล้วเหรอ อย่าเพิ่งหมดสิเพื่อน อย่าเพิ่งหมดสิเพื่อน คูณ10ฝั่งนั้นได้ไหมไม่ได้เหี้ยอะไรเลยโอ้ยมึงดูเครออยู่เต็มกระดานเลยมั้งครับ โอ้หมดแล้ว
¡Chingón! ¡Vas de maravilla!
อายา โอ้แต่มันช่วยจ่ายเกินคูณ10บ้างก็ได้นะจริงนี่มึงยังไม่ข้ามคูณ10ให้กูเลยเนี่ย โอ้แต่เสียดายเมื่อกี้15 20อะไรพวกนี้ถ้ามันมาเมื่อกี้ถ้ามันได้แล้วก็โอเคนะ ลายสวยอยู่นะเมื่อกี้ เอปั๊บได้เคกูได้ไหมเนี่ย เอดอกไม่ได้แล้วเอบัง โอ้โอเค มา หรือเรารีบ โอ้แต่นี่ไม้500อ่ะ ไม่เป็นไรถือว่ามีกำไรอยู่วันนี้ ลองดูไม้นี้สักไม้หนึ่งก่อน แต่เดี๋ยวถ้าไม้นี้ไม่จ่ายก็พิจารณากันได้แล้วว่าควรจะเลิกเดี๋ยวก่อนกำไรกูจะหมดอีก โอ้นิดเดียวยังจะ 3,000 อยู่แล้วไหมครับใจดีหน่อยดิ โอ้อาจจะหมดแล้วจริงว่ะ เออาโอ้ช่อง2ไม่ลุ้นเลย ปึ๊บ เคช่อง1ได้ไหม ไม่ได้ โอ้พอมันไม่จ่ายมันว่าวทิ้งเลยมึงดู ตาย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  ตายแบบนี้ตายโอ้ยเหี้ย ไม่ได้เลยเหรอ เค ปั๊บโอ้คิวขวางไปแล้ว โอ้พี่คิดว่าหมดแล้ว มึงดู เน่าเลยอ่ะพอไม่จ่ายแม่งเน่าเลยอ่ะ คลิป
Lo estás haciendo increíble.
โอ้ไม่ถึง100สักไม้หนึ่ง
¡Oh!
อ่ะอีกสักไม้หนึ่งก็ได้มา
¡Órale! ¡Lo hicimos!
ถ้าไม่จ่ายเราก็แยกย้ายไปครับ
Dale, dale, no pierdas el tino.
โอ้แต่หายไปเป็นพันก็ถือว่าเสียดายอยู่แต่ก็ถือไม่เป็นไรได้ลองแล้วแหละ สรุปวันนี้ bet 5จ่ายอยู่ bet เดียวเนี่ย หมดจริง เฮ้ย15มาแล้วโอ้โหเสียดายเหี้ยมึงดูแซนด์วิชรอเต็มกระดานเลย อ่ะได้ไหมไม่ได้อย่าขวางทางอย่าขวางทางอย่าขวางทาง อย่าขวางทางคูณเยอะแล้วอย่าขวางทางเอ้ยอย่าว่าดีอย่าว่าดี อ่ะ หมดแล้วจริง ดูจากลายรู้เลยสัตว์มันไม่เชื่อมาเลยดูเห็นไหม ปึ๊บขอคูณลูกตัวดึงไม่ได้เหี้ยคูณ15ไม่ได้ใช้พลิกได้ไหมได้ A ปึ๊บแล้วไม่มีตัวติด เหลือ2หมุนแล้วครับ มี K โอเค10 บาทได้โอ้โห180เอามาก่อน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  โอ้แต่ดูทรงก็ไม่จ่ายแล้วทำไมนี่ขาดทุนก็เลิกไหมครับ พอ
¡Qué chingón!
หายไป900ดันไม่ขึ้นแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยพอมันหมดมันจะไปแบบหมดเยื่อใยเลยมึงดูนะมันไม่จ่ายเลยเนี่ย อ่ะอีกสักไม้นึงก็ได้มา
¡Órale! ¡Lo hicimos!
จะได้รู้เรื่องรู้ราวกันไปพอไม่จ่ายก็จะได้พอแล้ว
Dale, dale, no pierdas.
นี่กูยังสองจิตสองใจอยู่ แต่ไม้นี้ไม่จ่ายเลิกแล้วจริง นะพอได้แล้วกูว่าน่าจะไม่จ่ายแล้วดูทรงแต่ก็พอได้ลุ้นอ่ะเพราะเมื่อกี้คูณ10 กว่าอยู่แล้วจริงมันเสียดายมันมาตอนท้ายแล้ว อ่ะ ปั๊บ เอ้ยเอ้ย มาอยู่มาอยู่โอ้โหคูณ5เองโอเค100มา กลับไปเท่าเมื่อกี้ขอสัก2,500สวยๆ ไม่จ่ายไม่ว่าแต่อย่าขาดทุนนี่ไม่จ่ายไม่ว่าแต่อย่าขาดทุนนี่ เอสวยอ่ะไอ้เหี้ยโอ๊ยช่องหนึ่งโคตรสวยโอ้โหไอ้เหี้ย โอ้ย ลายแม่งยั่วสัตว์5หมุน ยังตามอยู่นิดหน่อยปั๊บสวยโอเคพีพิก มีโบะโอ้โห200โอเคยังดียังดีเอามาก่อนอ่ะมานี่ไม่น่าจะขาดทุนดูทรง แต่ก็ไม่แน่ เอปั๊บ เอาเคได้ดอกหนึ่งปั๊บเฮ้ยไอ้เหี้ยหมวก2ใบ มันมาทำไมวะไอ้เหี้ยเอา อ่ะโอเค อันนั้นก็เจ็บไม่เยอะกดทำไมนี่ไม่จ่ายก็เลิกแล้วเลิกแล้วจริงๆไม่ฝืนแล้วนะครับ มี2 บาท
A recoger.
มันสุดท้าย โอ้โหติดคูณหน่อยไหมลูกคูณสักตัวดิ สักตัวดิเรียบร้อย
No manches, lo estás haciendo
มันทำให้กูเลิกไม่ได้เนี่ยเอาจริง มา เอาไหมสุดกราฟไปเลย เอาให้สุดกราฟวันนี้
Dale, dale, no pierdas el
หงุดหงิดแล้วเนี่ยกูหงุดหงิดแล้วเนี่ย หมดกูว่าหมด จากกำไรสู่กำหมัด ครับ โอ้โหไอ้เหี้ย ว่าวไปไหนวะเนี่ยดู หมดจริง ครับ80มี A คูณ2 1ตัวมีไม่มีแถว2เพื่อนครับ
A recoger.
โอ้ย อ่ะ A ได้อ่ะ A ได้ A ได้ A ได้ปั๊บเบาอยู่คูณน้อยปั๊บสวย
¿Qué pasa?
เอ้ยไอ้เหี้ยวายคู่โอ้โหไอ้เหี้ยมึงดูพลิก ไอ้เหี้ย เกือบสวย A R ไอ้เหี้ยสวยปั๊บมีวาย1ตัว โอ้ A สวยไอ้เหี้ยได้แล้ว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 แล้ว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 ปั๊บวายคู่โอ้โหยังไม่ติด โอ้ย โอ้แต่รอดแล้ว น่าจะรอด อย่างน้อยไม้นี้ก็ไม่ขาดทุนแล้ว นิดนึง เหลืออีก100ไม่น่าจะเจ็บดูทรง ปึ๊บ จ่ายสักไม้ลูกสักไม้สักไม้สวยๆสักไม้สวยๆปึ๊บ A R ไอ้ยาวแล้ว20คูณโอ้ยนิดเดียว12ปึ๊บ เท่าไหร่400 300กว่า ก็ถือว่าได้อยู่นิดนึงได้มา200โอ้โหหมดแล้ว
¡Qué chingón!
ก็ได้อะแต่มันน้อยไม่จ่ายเนี่ยดูรวมๆแล้ว 4-5 ไม้แล้วมันไม่จ่ายเลยไหมครับ อ่ะโอเค พอแล้วจริงๆแล้วกูดันมาหลายไม้แล้วเมื่อกี้ว่าจะเลิกก็ไม่เลิกสักทีนึงก็ลองหวดหมดแม็กดูวันนี้มันมีกำไรด้วยก็เลยลองหวดดูแต่ก็ดันไม่ขึ้นอยู่ดีวันนี้ก็ถือว่าได้มานี่ก็ได้200ก็ถือว่าโอเคอยู่เข้าเนื้อไป800เมื่อกี้2,900ใช่ไหมนี่หายเหลือ2,200ก็ถือว่าได้อยู่แหละไม่แย่นะโอ้แต่จริงๆเปิดมาวันนี้สวยจริงนิดๆน่าจะดันถึงยิง 3,000 ไม่น่าจะยากแต่มันขาดอยู่100เดียวเมื่อกี้ ไม่ได้หมดพอหมดก็หมดเลยอ่ะ อ่ะโอเคไหมครับถือว่าเปิดวันนี้ดี2เกมติดได้กำไรทั้ง2เกมเดี๋ยวว่ากันรอบค่ำวันนี้นะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เช่นเคยไม่แนะนำให้เล่นตามด้วยชมบันเทิงส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ